หลังจากที่ท่านโซฟาโมโลหิตได้รับคำสั่งจากราชาของเขา ให้เขาโจมตีจัดการเพื่อฆ่าพระเอกทิ้งทว่าท่านโซฟาโมโลหิตก็ไม่ได้ทำเช่นนั้นอยู่แล้ว ตัวเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่ตอบรับปากเป็นแผนการที่วางเอาไว้กับพระเอกแล้วเท่านั้นนะครับก่อนที่จะทำการระเบิดพลังในการเข้าโจมตีกษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวังไป ในตอนนี้ในด้านความแข็งแกร่งของท่านโซฟามุโลหิต เทียบกับกษัตริย์ผู้นี้แล้ว ตัวท่านโซฟามุโลหิตก็ยังด้อยกว่ามากนะครับ ในการโจมตีของเขาก็เลยไม่สามารถทำอะไรท่านกษัตริย์ผู้นี้ได้เลย และก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีได้อย่างง่ายดายอีกด้วย ซึ่งในตอนนี้ผู้คนก็ต่างพากันตกใจมากๆทำไมราชาฝ่ามือโลหิตทำการโจมตีกษัตริย์ของเขาเช่นนี้นะครับ จึงทำให้กษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวัง ตัวเขาเองก็คงจะไม่ยอมอยู่แล้ว คนทรยศจะต้องตายเท่านั้น ตัวเขาเองก็พยายามพุ่งเข้าไป เพื่อทำการโจมตีปิดฉากฆ่าท่านโซฟามือโลหิตให้จงได้ ในตอนนี้ท่านโซฟามือโลหิตก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตัวเขาเองคอยรับใช้มาโดยตลอด แต่ในวันนี้ทำภารกิจผิดพลาดไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ก็ดันคิดจะฆ่าปิดปากทิ้งไปเลย ตัวเขาเองก็เลยไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ ในการถูกโจมตีเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้ พยายามพุ่งเข้าไปในการโจมตีกษัตริย์องค์นี้ต่อเหมือนกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของท่านโซฟามโลหิตแล้ว ถ้าเกิดว่าต่อสู้กันจริงๆนะครับ ไม่สามารถเอาชนะได้แน่นอน แม่อ้วนรวมถึงพระเอกทั้งสองคน พวกเขาก็ได้พุ่งเข้าไป ช่วยท่านโซฟามโลหิตในการโจมตีเพื่อทำการปิดฉากกษัตริย์องค์นี้ไปเหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวกษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวังจะสามารถป้องกันการโจมตีของท่านโซฟามโลหิตได้แบบง่ายดายด้วยพลังผนึกเวทมนต์ที่เขานั้นสร้างขึ้นมา ในการป้องกันการโจมตีเอาไว้ แต่พอมาถึงการโจมตีของพระเอกสมบัติของพระเอกเท่านั้นแหละครับผม ตัวเขาเองก็ถึงกับรู้สึกตกใจมากพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะสามารถป้องกันการโจมตีของพระเอกได้ก็ตาม แต่ก็ยังรับรู้ได้เลยว่าในด้านความแข็งแกร่งนี้ ถ้าเกิดว่าโจมตีเข้ามาใส่เขาแบบรัว อยากจะสามารถรับมือได้แน่นอนนะครับ แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถคิดหาวิธีในการรับมือกับพระเอกเลย ในตอนนี้พระเอกเปิดใช้รูปแบบพายุพลังจิตของเขา ในการโจมตีควบคุมจิตใจกษัตริย์ของอาณาจักรต้าหวังเอาไว้ ก่อนที่จะทำการใช้วิชาเจตจำนงดาบ ในการเข้าโจมตีเข้าไปอีกครั้ง ในตอนนี้ผนึกเวทมนต์ที่ตัวเขาเองสร้างขึ้นมาเป็นเกราะป้องกันกาย ก็ถูกดาบพระเอกเจาะทะลุทะลวงทำลายไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ในตอนนี้ก็จะทำให้แม่อ้วนใช้โอกาสที่เกราะที่ถูกทำลายไปแล้ว ในการเข้าโจมตีกษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวังไปอีกครั้ง ตัวเขาเองก็ถึงกับลอยกระเด็นไปเลยทีเดียวก็ว่าได้ แต่การโจมตีมันก็ไม่ได้จบแค่นี้ พระเอกก็ได้นำเอาดาบสนิมของเขา ในการพุ่งเข้าไปแทงเข้าไปที่กลางหน้าอกของราชาจากอาณาจักรต้าหวังอีกครั้ง ซึ่งการโจมตีที่มันรุนแรงของพระเอกหลังจากที่พระเอกเลื่อนขึ้นมาอยู่ในระดับกษัตริย์แล้ว ถึงแม้ว่าในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกจะอยู่ในระดับกษัตริย์ขั้นแรกเปรียบเทียบระดับกษัตริย์ขั้นสูงของราชาผู้นี้แล้ว ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของพระเอกได้ ถูกการโจมตีแทงทะลุเข้าไปที่กลางท้องแบบเต็มๆนะครับในตอนนี้ก็ยังไม่ตายนะครับตัวเขาเองก็ยังสามารถหนีรอดออกจากพระเอกไปได้เพราะตัวเขาเองนำเอาสมบัติยันวิญญาณมาป้องกันชีวิตของเขาได้ทันพอดีนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นท่านโสจากอาณาจักรต้าหวังเองรวมถึงองค์กษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวังราชาอาจากอาณาจักรอื่นๆด้วยพวกเขาเองก็ถึงกับพากันตกใจมากๆเลยนะครับในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกที่อยู่ในระดับกษัตริย์ขั้นต้นเท่านั้นแต่ทำไมในด้านความแข็งแกร่งทางด้านพลังจิตรวมถึงพลังวิญญาณในร่างกายทำไมถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แม้แต่องค์กษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวังยังยากจะสามารถรับมือกับพระเอกได้ถ้าเกิดว่าไม่มียันวิญญาณมาป้องกันชีวิตเอาไว้ก็คงจะต้องตายจากการถูกโจมตีไปแล้วในตอนนี้ผู้คนก็ต่างพากันยืนเกรงกลัวในด้านอำนาจความแข็งแกร่งของพระเอกเลยก็ว่าได้ในตอนนี้แม้แต่กระทั่งองค์กษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวังเองอีกคนนึงนะครับก่อนหน้านี้อยากจะฆ่าพระเอกในตอนนี้ไม่กล้าแม้แต่กระทั่งเปิดพลังออกมาในการเข้าโจมตีพระเอกอีกต่อไปแล้วซึ่งพระเอกก็ไม่ได้คิดจะทำการโจมตีไปอีกครั้งแต่อย่างใดนะครับแถมก็ยังเสียยิ้มขึ้นมาด้วยความสะใจอีกด้วยที่ทำให้กษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวังเกรงกลัวในด้านความแข็งแกร่งของเขาเช่นนี้นะครับซึ่งตัวทาดับเองก็ได้มากล่าวขอโทษพระเอกนี่ครับในแผนการที่วางเอาไว้แต่ก็ยังไม่สามารถจัดการองค์กษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวังได้เลยพระเอกก็ไม่ได้อะไรบ้างนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่สามารถจัดการได้แต่ภารกิจของพวกเขาก็ถือว่าสำเร็จแล้วในตอนนี้แต่มันก็ทำให้กษัตริย์จากอาณาจักรต้าหวังตัวเขาเองก็รู้สึกไม่พอใจมากๆเลยสิครับที่ท่านโซฟาโมโลหิตทั้งๆที่เป็นคนที่คอยติดตามเขามาโดยตลอดในวันนี้ทำไมคิดทรยศเขาซึ่งท่านโซฟาโมโลหิตก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกันนะครับก็เลยได้เล่าความจริงให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้รับรู้ทั้งๆที่ตัวเขาเองเป็นขี้ข้าที่คอยรับใช้มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นงานดีหรือว่าไม่ดีตัวเขาเองทำได้หมดแต่ทว่าก็ดันสั่งภารกิจให้เขานั้นไปคอยปกป้องลูกนอกสมรสเจี้ยวเฉินที่ไปคอยรักกับราชินีชิวเหอในตอนนี้ก็ยังคิดที่จะเอาลูกนอกสมรสคนนั้นมากลายเป็นกษัตริย์ผู้ครองบัลลังก์แทนอีกด้วยจึงทำให้ในตอนนี้ตัวเขาเองก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ท่านโซฟามุโลหิตได้เล่าความจริงทั้งหมดให้กับทุกคนได้รับรู้แม้แต่ทุกคนเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าราชาจากอาณาจักรต้าหวังจะเป็นคนเช่นนี้แถมหลังจากที่องค์ชายใหญ่จากอาณาจักรต้าหวังเองได้รับรู้ถึงเรื่องราวทั้งหมดที่พูดขึ้นมาก่อนหน้านี้ตัวเขาเองคิดว่ามีความสำคัญที่สุดในอาณาจักรต้าหวังแล้วแต่ได้กลายเป็นราชาคนใหม่แต่ในตอนนี้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นได้แต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 355 นะครับ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในตอนล่าสุดที่มันกำลังจะมาเลยละกันนะครับในตอนนี้ก็ถึง EP ล่าสุดแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ